สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องหญิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องบ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ นี่ครับ วันนี้พาทีมงานพ่อฮักแม่ฮักนะครับ กลุ่มบ้านฮัก <laughs> มาไหว้หลวงปู่หมุนนะครับ พร้อมกับน้องอิงครับพ่อเอกแม่น้อย คือดอกไม้ตามกำลังศรัทธานะครับ แล้วก็แต่ว่าผู้ใดอยากบูชาขันไปไหว้ 99 บาท ขัน 99 ดอกไม้ ตามกำลังศรัทธา
มีเสื้อที่ระลึกด้วย
มีครับ เนี่ย
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ทางนี้ฝนตกเนาะ อยู่บ้านเฮาฝนบ่ตก นี่เขามาแก้บน นี่
ไหนเนี่ย น้ำอยู่ในกระเป๋า
คนถือว่าเยอะเลยครับวันนี้ มื้อนี้เป็นวันหยุดนะครับ วันแม่ คนที่เพิ่นได้เดินทางกลับมาบ้านนะครับ เพิ่นก็ถือโอกาส แวะมากราบสรีระสังขารหลวงปู่หมุนนะครับ ที่วัดบ้านจานนะครับ นี่ครับ วันหยุดคนก็จะประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาคนก็จะ บ่ค่อยหลายปานใดนะครับ
ต้องไปนั่งขึ้นไปหน่อยนะ เจ้าก็ถ่ายไปเลยนะถ่ายไปให้เห็นหลวงปู่หมุนพร้อม นะ นะ
บรรยากาศครับ ได้กลับมาวัดบันจานอีกรอบหนึ่งนะครับ คือน้องๆพวกนี้นี่ เคยเห็นนะครับ เหมือนกับเคยไป บ้าน อีหลามาก่อนนะครับนี่ วันนี้ได้มาพ้อน้องอยู่วัดครับ เป็น FC รุ่นจิ๋วนะครับ
ไปที่เราไปเลย ไปกิน ใช่กูของผู้ใดนี่
โอ้ยยิงมาแล้วมันเด้อ
โตกลับป่ะไหนโตกลับเนาะ
ไผ
ได้
เหรียญยังอยู่นะเหรียญ เหรียญมี
เหรียญถ้าจะเบื้องเหรียญตรงอยู่นั่นครับ นะ อยู่ศูนย์วัตถุมงคลเลย
เพราะว่าเสื้อขาวเขา เป็น ของที่ครับ
อืม
ซื้อ ไทย เรียนกำเนิด พญาปฐมภูมิเงิน ยาเขา
ฮัลโหลครับไม่เคยได้ครับ ทำบุญกันจะเข้าครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจในเด้อครับพี่น้อง เอาโชคมาฝากครับ เอาบุญบารมีนะครับ องค์หลวงปู่หมุนนะครับ มา ฝาก พ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ขออนุโมทนา สาธุนำกันนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ